แต้มแรกทุกคน นี่ มาเตอะคักเลย
หมดโอ้
เอาผักโบ้มาเลยพี่
โบหอมหมดละ
โดย
บอกอยู่เด้อเฮิรนมันก็บอกไอ้หลายนี่อยู่เด้อโซน
สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดี ผู้ที่มาติดตามและรับชมนะสบายดีตอนเช้าๆทุกคน ก็ยังบ่ทันมือ ก็ยังอยู่อูน ป่าอีเป็นมือที่สามทุกคนเลย ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไป ยิงนกกกกัน มาให้ไปฝึกกมาให้ เพราะว่าว่านนี้นะ ค่อยก็ได้ไปแต่ว่าบ่ได้ว่านนี้นะ เมื่อนี้ขึ้นไปสืบต่ออีก บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เลยทุกคน เจ้าว่าเจ้าว่ามันเฮาหมดแล้วก็มีจ้ะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งทุกคน ว่ามันสิมานบ่มื้อนี้นะ ทีมงานเฮาก็ยังบ่ทันได้มื้อเลยทุกคนนะ ก็ แยกย้ายกันไปเพื่อไปมั่นเลย บ่าวมอนเพิ่นน่ะพยายามกับดักทุกคนเลย ถ้าลุ้นนำบ่าวมอนนี้ โซนนั้นผ่านมานเพิ่นนี่ตามเคยทุกคนต่อไก่ ข้าวบ่ทอดนี่ยัง ยังอยู่ในแคมป์ยังบ่ทันได้ลุก อ่ะเนี่ยเลิกก็ไป ติดตามเบิ่งนำเด้อทุกคนนะ มาฮอดแล้วทุกคน นกเป่ายังบ่ทันเฮานะนะหงอุกอักอักน้ำหมูคืออยู่ นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะค่อยเห็น ค่อยมามาสวายพุ่นมันตะเวนหึนแล้วมันเฮาก่อน มันก็เลยแตะมันนี่ค่อยมาแต่เช้านะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งทุกคนเลยว่ามันได้บ่ หากมาฮอดทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮาหรือบ่เลยเดี๋ยวเฮานั่งฝึกอยู่นำมื้อนี้เลยทุกคน นะเริ่มมาเลย เริ่มมาเลยทุกคน ตะเวนหึนนี่จังน้อยนี่ก็มาเลยนี่นะ มีแต่นกน้อยเฮานะ นกเยอยังทันได้เฮามา ตะเวนยังทันได้หึนทุกคนเลย ลอยจังน้อย ถ้าตะเวนหึน ตะเวนหึนมันน่าจะเฮานะ นะนกนกจาบนกน้อยนี่ลายขนาด น่าจะมีไก่ป่าเฮาเลย เสียงชอดๆอยู่เตอร์นะอยู่อยู่อยู่หลุบนี่ ก็มี อาจจะแมนไปเลยทุกคนนะไม่ได้ไปเบิ้ง นะเอามาแล้วมาแล้ว ปอดลายขนาด น่ะมาแล้วทุกคน นะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย แต้มแรกทุกคนนี่ มาแล้วมาแล้ว ก็ได้แต้มหนึ่งทุกคน เอาสีโลเบิ่งอีกก่อนจะน้อย บางทีมันเฮามาอีกนะ ว้าหลายขนาดไดนกนะ ไปตั้งร้อยสองร้อยไปนะ นี่ มาเตอะคักเลย งาม ว่านนี้บ่ได้ว่านนี้มื้อนี้นะได้มื้อนี้ มาให้นี่ก็ยังหลายอยู่ทุกคนเลย อยู่ละเล่าทิศหนึ่งก็น่าจะบ่บ่ทันหมด นั่งมันนี่ก็หลายชั่วโมงเลยทุกคนแต่ก็ บ่เห็นเฮามาอีกเลยนะ นะมันห้องอยู่เนาะพวก เมื่อวานนี้เฮาดูนะแต่มื้อนี้น่ะบ่เฮาไปเลย อ่ะ สินั่งท่าเบิ่งอีกจักหน่อย ก็สิได้ลงไปหาทีมงาน มันบ่เยอะเฮาไปเลยทุกคนนะ ใกล้ป่าก็บ่เฮานะบ่เห็นเลย กลับที่พักทุกคนเลย มันบ่เฮาเลยนี่ก็สายเลยนะ มื้อนี้เฮาเอาสีกลับบ้านมื้อนี้นะพากันกลับบ้าน ก็พอจะได้กินมื้อเช้าเดี๋ยวมื้อ เบิ่ง เบาหมานทุกคนเลย จักเราสิได้หรือบ่แล้วกับ บ่มอน จักเข้ามาแล้วบ่นั่นเลยไป เดี๋ยวมื้อตูบเลยทุกคน มันบ่เฮานี่มันเฮาเท่าเดียวเลยย่าเลย นกน้อยก็บ่เฮาไปเลยทุกคน มัน มันหลัก
ว่าเรื่องข้าวหมอนี่
มาฮอดแล้วทุกคนฮอดที่พักแล้ว ก็บ่มานก็ยังบ่ทันมานะ
ตื่นแต่หึงนะฮะนอน
บ่ไล่ก็หากะลุกแต่นอนทุกคนเลยข้าวก็ยังบ่ทันได้นึ่ง
เอามาเรื่องข้าวนี่เนาะ
<laughs> บ่ไล่นอนนอนหมอนเลย
เอาว่าจะขึ้นหนุ่มน้อยเลยพะยา
เออ ประมาณยังทันได้มาเนาะ
หนังเก้าโมง
หืม
ยังประมาณนะ
หว่าดอกแม่นจะฮอดแล้วบ่ซะ
ประมาณยังมีมานะ
ทำแน่ ทำแน่เชิญ <laughs> แปดเก้าโมง
หาช่วยหน้าก็ทุกคน ตื่นมาก็ยังบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาเก้าโมงแล้วบ่เลยนี่นะ
เก้าโมง
ยัง แปดโมง
โอ้
ใครประมาณเพื่อพี่เฮ้ย ใครประมาณเดียว แปดโมงกันนี่กัน
เออรอท่าประมาณกับมอมอแล้วก็กินข้าวแล้วก็สิพากันกลับบ้านทุกคนเลยมื้อนี้เนี่ย ก็เขาโทรมาแต่บ้านแน่ก็จักมีเวะเพิ่นก็ยังบ่จักหึ มาเบิ่ง บ่ท่อนนั่น
ปลาดุกทื่อหม้อปลาดุกทื่อไง
หือกับดัก เฮ้ยหือเบ็ดทุกคนนี่อาชีพของอาชีพของเราได้นี่
ลุกลุก เฮ้ย
เยอะบ่
ฮะบอสตอนนั้นบริเซอร์ตอนนั้น
ปลาดุกทื่อหม้องแก้มาติด อะไรปลาดุกทื่อเบ็ดแก้มาติดหม้อง
นั่นนะ
แม้ว่ามัน
ตัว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 
แม้ว่ามันถือมองนะ
ไล่คือนะ
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วพี่น้องต้มมือต้มมันนี้นะ
เออกินเลย
เฮ้ยมันรูดได้ใช่ไหม
<laughs> รู้สิเบิ่งเอา
เออพูดอะไร
โอ้ยมันมันเฮามันกินเลิกอยู่ได้อยู่ดอก
ไปก่อนไปก่อน
กินเด้อป่ามองเบิ่งดู
นี่ทุกคน
มาแล้วป่าหม้อมาทอดกันดิ โอ้ผมว่านี่เซอร์นั่นแค่แม่เซอร์ลายล่างซะได้คือ อัน เบสเขานะ
คืนนี้
ประเภทเซอร์นะ
เออ
เมื่อคืนนี้พระทือไอ้ปลาโคนะมามอนไปก่อนละ
ปอตะ
เอาคือว่าปลาดุก
ปคอได้คืนนี้
ว่าหนักสุยพุ่นนะ
นะ
มีแต่ตัวถือนั้น
นับเลยสองสามสี่
แต่ว่าซ้ำว่านเด้อเนาะ
ซ้ำนะว่างนี้มันลืงแล้ว
ห้าโยมมันก็ มัน
ลืงมองแล้วตัวนี้นี่
มันเอาหลายเลยเฮ้ย
อืม
ไม่บีบเลย น่ะบุทึกไปได้ด้วยนี่
โอ้ทางนั้นถือเลยนะนักที่สวยพุ่นเนาะ
คุณก็เอาปลาเลยนะ
อ๋อปลาดุกปลาดุกอีกแล้ว
ชิเด้อ
เว้นไปเชื่อม
เฮ้ยปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเย็ดเย็ดจับ
รู้ป่ะ
อ๋อปลาดุกคือเลย
ดุกอีกแล้ว
โอ้ปลาถือให้มอง
ลาบปลาดุกอีกแล้ว
ยังหยุดมาเลย
ผู้น่าถือนะพูนเคยนะผู้ถือเลย
เออ
ก็คำได้ลายด่างที่ติ๊กเอาว่าหนึ่งคู่หนึ่งเนาะ
โอ้ยรูดเลยได้ห้าได้
บ่มันก็
ไปสิแล้วหาคางเงงใช่มันนะ
มันก็บันได้อยู่แล้ว
เออเกาะเงงมันเนาะ
โอ
นี่
้ มานำบัทอนนี่ได้กินไปในนี้เลย
โอ้ โอ้เขาพูดถือเลยนะ
เออข่าวสารนี่เนาะถ้าพูดจะ
อ๋อเตอะนะเต็มหม้อ
โอ้นักที่ซุยได้คุณ
นี่นี่อาชีพของบ่ทอนพอได้นี่นี่ เท่าเลอนี่เฮ้ย ราคาเท่าเลอนี่นะ
ตักที่ได้ซื้อเลย
อืม หน้ากากดับป่าทุกคนนะ กาถ้าเบิ่งว่ามันหอนนี่ก็เฮาสิ มาดำลงเบิ่งตัวนี้ก้านหนาวทุกคนดูลงบ่ได้
สามแสนปลายก็แบบ
นี่
มันมีอันอมมาเลยเฮ้ย
อาวุธเฮา
อันแบบมีชม อันอมคาเซาะนี่
เออ
ท่านมีโลกวิทย์นั่นหาเจอก็ได้อยู่หนำ
คักเลยยี่ห้อเอาใหม่ทุกคนเลย
หานอนบ่ได้แบบข่าวใส่ร้อยนี่เฮ้ย
เบิ่งดีกว่าปลาเต็มหม้ออันเนี้ยนะ ตัวน้อยตัวเยอะโอ้ หากินทางน้ำนี่พอได้จำได้จีทุกคนเลย
ไม่ไม่ได้อด
อืมหากินทางบกนี่โยในนึงเริ่มมันสิบ่ได้เลย
ปลาดุกไปใช่หรอ
นะโอ้ปลาดุกก็มีได้นะ นะปลา
ปิ้งเท่านั้นปลาดุกนะ
เย็นเอ็ดทำซ้ำกลับเลยเนาะปลาดุกกันเนาะ
บ่หวานนั่นซ้ำเลย
อืมซ้ำบ่ตัวนั้นเยอะกว่า ว้าได้หลายตัวเนาะลาบเร็ว
ปลาลาปลาได้ปะ
ลาบปลานี่มันไม่ลาบเร็วอืมเสียบได้
ปลาดุกนะ
เห็นเลย
ฮะ
เห็นเลย
เอ็ดแห้งตัวนี้นะ
แห้งไว้คือเก่า
เออ
อ่า
แห้งไว้บัดนั้นวิ่งกินมากกันในว่านนี่แหละพอแซ่บ
อาชีพเพิ่นได้นี่นะ
โอ้ ขั้นเม้นหาขายก็ได้เคยนี่
ได้เลยเป็นเพื่อคะแนนมันดู
เขาหาได้หลายเนาะ
อืม ปลาไข่เนาะ
ไข่
ปลาปลากำลังมัน
เอาคอยเอามาโคกินแซ่บไปเคย
อืม
เอาตัวไข่มันนี่
เพิ่มพักลึก
โอ้เมดไปครึ่งนึงเนาะ
โย
ข้างนะ
หมดข้างนึงไง ลาบเมื่อเช้าผักหอมเฮายังบ่
มืด
หมดโอ
เอาผักโบ้มาเลยพี่
้
มืด
บ่หอมหมดล่ะ
มืดแต่ขึ้นนี่
อ๋อ
โอ้มันก็มีแซ่บเลยนั่นนี่สิ
แล้วแล้วหมายเนาะ ยังยังผักหอมนี่ผักโบ้ยัง
พักหล่น
ผักหล่นโอ้มีไปตะกิน
และไอ้ลาบเอาละลาบเสิร์ฟโคเข้าไม้โอเคแล้วจำถึง
โหโบยังอยู่หรอวะ
ยังอยู่ผักโบ้ผักพ่อเด็ดผักพ่อแล้วเพิ่น ได้เธอละน้อยลงไปห่างโจกกับป่าถึงขั้นนี้นะ บ้านนึงก็เป็นโยกห้องโจกอีก
เออ
ไม่ใช่คิดมูสุราชนีรู้
อันนี้ ย่างอันนี้นี่ ปลาย่างบะทอนเพิ่นนี่ สีลาบนกท้าทุกคนนะ
อ๋อ
ลาบนกท้าทีมงานนะเพราะว่าท้าทีมงานมากก็หึงเลย
เป็นเป่า ขนนก
ก็เยอะเข้าเยอะมือบ้านนี่ก็มีธุระทางบ้านนี่ทุกคน รอทาบะมอนกับบะมานก็ยังบ่ทันมา
เฮ็ดเมนูลาบนะ
สิลาบนกเป่า เสียที่ที่เครื่องหอมเฮามีนะเฮ้ย
เออ
โหโบยังอยู่หรอวะเฮ้ย
โอ้โหย่างอยู่ผักหอมได้อยู่ประมาณน้ำมันไอ้ตัวหนึ่งกันนะนะ
ปอตะ
ได้แล้วประมาณได้แล้วสองบาทมันยิงเช้านี้ได้แล้วตัวหนึ่ง
เหลืองคักแท้เนาะ
หมานได้ประมาณ
มันมันทั้งหมดน่ะ
โตใกล้ครับ
น้ำมัน
ไม่ได้เลย
มันเฮาเท่าเดียวแล้วนะเขาแม่มันเฮาดูเสียเจ้าได้หลายอยู่
สองบาท บ่ได้มัน อันนั้นนะเคยมันมันยิงสองบอลได้ เอา
ไฟมอดได้เหยนะ
มันลุกเลยแหละ
อ๋อตะ
ช็อตฉีดช็อตฉีด
โอ้ คนขี้เบ่งนะเบิ่งดีกว่าปังตะ
แน่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเอาไปได้ด้วยกันนะ
เนาะ
มันจะเทีย
ฮอด
ล่างมาสิลาบตอนนี้ใช่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เช้าวันจันทร์ที่สดใส
เอาใจเสื้อใส่อ่ะ
โอ้ยิ้มไปเปื่อยเลยนะ สดใสทำเลย
ใส่อะไร
แม่โอ
แต้มนั่นนะ
้
โอ้ตัวใหญ่ปะ
เยี่ยมดูเยี่ยมถกดู
จักโต
แม่มาส่งเพื่อน
บ่เนาะเห็ดพิลึกเลยนะ
หืม
โอ้ โถ
ก็
ส่งเต็ม
ส่งเต้มก็โดนแล้ว
หมานเอ็นแล้ ว
โอ้โถ
โอ้ผลมานได้ทุกคนเลยนี่
เจ้าไหนวะท่าน
ส่งเต็มเนาะมาดูเบิ่งก่อน เดี๋ยวว่าผ่านหมานไปทุกคนเลยว้าตัวนักล่าไก่โดยเฉพาะตัวนี้ โอ้มีแต่ถือข้อเลยเนาะ
สองข้อสอง
มอกกระบอกแล้ววะ อ่าตัวเพิ่นได้แนวหมูตอนรู้ตอนนี้แล้วนี่
เออแต่ของใหญ่นี่เนาะ
เอาเคยอยู่บ่มัน
คืออยู่ไหนตัวนี้
อันนี้แต้มหนึ่งทุกคน
ตัวนึงนะ ตัวนึงนะยิ่งน้ำค้อนตัวนึงนะ
เออ
ยิ่งว่าหนังยี่ห้อดามนี่
ได้ปะ
ประมาณเอาไปไปถึง
โอ้
เออนกเดี๋ยว
กูเลยยิ่งปุ่ม
ให้เชื่อนกกันนะ
โห โอ้ โหดูนะโอ้ตัวนี้ติ๊ก
ปอไม่จะได้โค้งทั้งหมด
สองแต้ม
จอนได้เนาะ
โอ้ถึงงานทำมานใช่ปะ พอมานรู้ได้แต่นี้เนาะบ้า
สองแต้ม หรือว่า มานอยู่ทุกคนได้มันนี่กะ
ได้ว่างแล้วปะไม่ก็ได้ มีใบสี
มาแล้ว
เดี๋ยวที่เดี๋ยวพวกพวกหอมหมดอย่าหายไม่ได้เอามาดิ
เออ ผักหอมหมดเลย
วักอยู่เด้อเฮิรนนั่นก็บอกไอ้ลายนี่อยู่เด้อโซน
วันนี้จะกินข้าวกันก่อนกินข้าว
นี่ไปเอามาเลยกับ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเมื่อแล้ว
หมดนะเขากินเชื่อแจ้วหมดละเออนั่น
เอาปอกๆนะ
เอาไหมเอาไหมต้มซะปะ เสื่อมต้มเฉย
เอ้ายังฉันตายนะ
<laughs> ห่างก่อนแล้วเล่นอยู่เนาะ
อ๋อต้องมีแต่บักอันนั้นจะหมด
บะมอนก็มาแล้วทุกคนเลย
หมอพยายามแหวไปเลย
อ้อยแบบถกเชล
หมอ
ฮะ
เนาะ
พยายามแหวไปเลย
สบายดีสบายดีบ่มีวี่แววเลย
ทอดจะได้เลย
ฮะ
หาดถุงยางจะจะขอบปุ๊ดไปให้เสื้อ
แหว
ยามเฮียสปริงบ่
เป่ารถทอดจะรถ เอาคือยัดเสีย
ผมแม่น
เดี๋ยวยังเพิ่ม
ปลาอีทางขึ้นนะบ่
ฮะ
ผมแม่นปลาอีทางขึ้นนะบ่
ฟ้ามันกระบอกออกมากระบอกมา
<laughs>
เนาะ
เอออย่ามันลัก
งอนแม่ไปหามะกระบกมาเฮหมู่ปุจักเลยนะ
เออ อีแม่น
ไม่ได้ไปหาเสื้อปุจักอ่อนนี่เว้ย
อีแม่นนั่นลักลอยฟ้าเว้นเชิงไว้แถวนั้นนะมะ
พี่ลึกเนาะหวานเห็นเนาะ
เนาะ ปลาทางขึ้นพูดนะ
สามแต้มได้ประมาณเนี่ยตั้งแต่มานี่นะ
ฮะ
หลับใกล้ จะไปใช่ไหมเนี่ย
เอา
มึงได้สวยนะ
นั่นสู้ หลับไก่ป่าใส่นกคอ
ยางมา
ยังกันเลย
เขาได้ซะ
นี่เขาเริ่มหาก้านเนี่ยเป็นคืนหิน
คือบ่เห็นเพื่อนมาก้านไหนเลยนะพอได้ก้อยแล้ว
เห็นก็ได้
โกโมนะมอนั่น
การ
ได้อีบ่
ป่าจะได้อยู่
หาหาหาบังโหพักด้วยนะอยู่ฮันมีบ่
เดินทงยางน้ำมอนอยู่
มือเลิกละมือ
มื้อนี้แหละ
กินข้าวนี่ก็มื้อนึง
เอาบ่ได้อยู่ปงผีติ
อย่ามือเฮอท่านเขานั้น
เกย เห็นละ
ไม่ได้อยู่เขาเอาเขิงเขาสิ
หอนหอน
แล้วเอาไปส่งเขิงของเขา
อืม แล้วบางคนกำลังลายนะกายมา
เขากำลังยึดไปหาใหม่
แน่ เห็นมันลอยมัน
เอออย่างนั้นเลยเนาะ
มือโตพึ่งบนี้
เขาบ่ฟ้าบ่ฮีบทุกคนช่วงนี้ราชการ
มันหอนพด
มือกูให้วะ
บ่มีได้
มีของหอกมาให้ไปเดี๋ยวนี้เนี่ยมันให้ได้ซุก
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นทั้งนั้นหมดเลย
มีขึ้นก็เลยทางกดก้อนนี่นะ
อืม
มากเข้ามานะ
เออเอาเจ้าเห็นกันใช่ไหม
ฮะ
เจ้าเห็นกันใช่
โคกเขาเขามือ
เออเจ้าเมื่อบ้านนี่บ่เมื่อวานนี่
เช้านี้นะ เออเขานอนเดินห้างฮะ
ที่เขานอนเท่าเลย หน้ากากของข้อของข้อ
เออผู้ชาย
ผู้ชาย
เออเขานอนเดินห้างฮะ
ลูกเขาตันลูกเขาตะนอม ลูกเขาตะนอม
เดี๋ยวมอนแบตตัวนะเฮ้ย
ฮะ
แบตตัวนะ
แบตเลย
แบตแดงนะ
คือบอลรถผู้ใด
อ่านอนแล้วบอรถ
แบตน้อยดิซะ
หมดแล้ว
มันเริ่มเบิกคักแล้ว
มือข้างอ่ะ
เอาหม้อน้ำมาซากเป็น
ไปเอาไหม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอามอนมาซากก็มาซากแบตโทรศัพท์เนาะมือบ้านมันจึงได้ดิบเลย
อู้น้ำมันเหลืองเติมสักทีเนาะ
มึงไปได้มึงหน้าไหม
เพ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 
คืนนี้ก็ได้เช้านี้
เขาเนี่ยผมเห็น
เขาดำเมื่อคืนม่อนเขาดำกลางคืนเลย
เขาว่าดับพืชนี่
พวกที่จกเก๊กเก๊กมากขึ้นตัวเว้านั่นนะมาเฮ้ย
ดับ อืมอันนั้นแล้วดับป่าพี่เลอไว้เด้สัตว์กิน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 ไป
รถจักร รถจักรสองขั้น
เกิดได้ใช่เฮ้ย
เกลือจะเอาไปใช่ไหม
ที่ถ้าเกิดนะ หามาดู
เอาเอาเกลือไปใช่ไหม เห็นไหม
เกลือเกลือนั่นแล้วเกลือ
เฮ้ยเข้มเข้มบ่
เสียเสียแล้ว
เข้มยังยังนั่นเหมือนเนาะ
อย่างนั้นหมด อืม
วักสนกนี่ก็นำต้องว่าง
เซฟเฮา
อื
พอดีแค่นี้
มบ่ย่านบ่ย่านเบิ่งบ่เซฟ นี่
เอาเนื้อไก่กับนกเป้าเฮาเดี๋ยวเป็นเป็นเนื้อไปแล้วหมดเลยนะ
โย่
เป็นนกเป้ามาเลยบ่
เป็นหมดเลยเลย
ผสมผสานวันนี้นะ
ผสมผสาน
อื ม เบิ่ง
สีมือบ่ห่ำเพิ่น
โรยเสียที่แต่พักน้อย
เออเอาโคพึกลงหลายกันแล้วมันนี้
เขามุ เขาไม่ได้เฮ้ย
เอ้ทงมันเห็นบ่ ขบครัวขบครัว
โอ้ยต่ำจนบ่จะเละไปเลยนะเฮ้ย
ขอพันสินก็บ่อร่อยเลยเห็ดนี่
มันเป็นมิตรอยู่เนาะ
อันนั้นได้ก็
เออเป็นเห็นการได้มันมันเยอะเข้าได้เหรอการยังมือบ้าน
ถ้ายังเป็นมิตรอยู่นี่
เอ้าวัยรุ่นโสดเด้อ
แล้วจะจะ คุณนี่เข้าไป
อืม
คนโสด
ยิ้มกันจ้า
โอ้
เอาเป็นมิตรเลย
ลึกเนาะยำหลังโกบโกบหรือเปล่า
อืม
หอมคักช่วยแล้วเนาะ
อ่ะ เอายัดจากบงด้วยนะ
ผักน้อยเนาะแม่นผักหลายๆใช่ป่ะ
สดด้วยนะ
สดเยอะ
หอมแล้วโยรสแห้งได้เลย
สดเต็มโบ้ง
เอาตา
ครึ่งก็ตาเลยนะ
อืมเบิ่งดู
อ่ะหอมดูกัน
น้ำลายเฮ็ดดิ
โอ้ยสิปากเส้นนะ
อื
คอมเมนต์บ่มีกินเสร็จแล้วย้อนเนาะ
ม อืม
ซีมนะ
อืมเอาเผ็ดๆนะจ๊ะน้อยมาทุกคน
โม่ยังเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
กำลังเฮาโหซน
อืม
มาทอนได้หลายคำนั้น
โยยอิ่มเหรอ
เป็นเลยลาบนกเป้ากับ
ผมมีตัวหั่นนะสมัยนี้ใช่ไหม
นกเป้ากับไก่เฮาเดียวเป็นนั่นเลย
โอ้โหกันเด้อฮะ
นกเป้าไก่เฮาเดียวเป็นเลย
น้องมันเอาแล้วมั้งไก่หั่นเป็น
คักอยู่ไหน
เอาอยู่วะ
แม่งยังมีเสียงหั่นอยู่
อื ม
อืม
นะ
เชิงไห้แล้วของมา
ไก่อาถรรพ์
ทีมงานของมาครบ เริ่มมานบ่มันนี้
ใต้ตีนจะคือตีนกูดเนี่ยบ่เฮ้ย
บ่มีไล่ยอมแล้ว
เห็นนะ
เหลวเพิ่งมีได้อาศัยทุกผู้เดียวนี่เลย
อืม
อืมอย่าจุดเนาะ
เออใส่ตูด ทีมงานตูดตูดก็ชุดวางแล้วตูดตายแต่นั้นไปท่านง่ายอยู่เห็น
จุดเลยท่าน มาวันนี้มันประมาณเนาะ
ยังมีเป็นตาเลยจุ่มเฮา
เขายังทีละมานเหรอกะ
อดเอา
หน้ามือสิมาแล้วกะ
ยับเฮาทะเล็กทะน้อยจุ่มเฮากะ
อืม
มามาเอาคำบังเยอะนี่
มันก็มาสู่ตัวมันอย่าลืมเผาได้ป่ะ น้องมันพอได้มาให้เท่าตูดเนาะ
อืมหัวหน้าเดี๋ยวถึงกันเนาะ
อืมไปได้แล้วบ่งกะ
มันครบปีประมาณมันมาเท่านะปีนึงไม่ต้องมาเนาะ
เกมเครื่องเมื่อทุกคนเลย นี่บริยูอัน บริยูต่อยนะมันนี้นะ
ไม่ผมเดี๋ยว
สามมื้อเลยนะ
สามมือนะกินฮอตบ้านแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยว ทำมากินฮอตรุ่นน้อยนะ ได้แนวมือฟ้าตอนรู้ตอนเตาเลย
ไม่ยังปักนะ
กินข้าวกับอิ่มเลยทุกคนยังเหลือทอทีมงาน เดี๋ยวเราสิเก็บเครื่องท่าทุกคนเก็บเครื่องของท่า ก็สิได้กลับบ้านนะมันนี้นะพากันมื้อนะมันนี้นะมีอยู่ต่อบ่มันนี้
ไปกับมือ บ่ได้
เอาอย่าว่าอยู่ หากินกระบอกมานทุกคนเลยงวดนี้นะ ยอมรับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน ไปเมื่อวานนี้นะกายหมูทุกคนเพราะว่าหมูนะนะมันมาอยู่เตอร์นี่เฮาหายเขาเจ้าอยู่ข้างๆนี่อยู่เตอร์นี่สุคอยเฮาไปหาอยู่ดงให้บอลนะแบบ หมูนะมันแตะมาไปอยู่พี่อยู่ข้างๆนี่แต่ซุ่มเฮานะกาย ก็เลยบอก
แซ่บประมาณเนาะ
ผิดพลาดว่านี่ก็เลยบ่ได้
แซ่บเลยมัน
ไปเดี๋ยวหาเก็บเครื่องก็ทุกคน แกอู กำลังเดินทางกลับบ้านทุกคนเลย ทีมงานเขาก็เก็บเครื่องกลับคือกันเลย กลับทางเพื่อทางมันนะค่อยไม่ได้เอารถไปปาเป็น นะค่อยปารถไว้อยู่เทิงพี่ไม่ได้เอาไปไว้น้ำเขา เขาบอกท่อนนะเพราะว่าค่อยขี้งอขี้ไปทางนั้น ค่อยขี้ยางลัดขึ้นไปนี่แหละ เอาเครื่องขึ้นไปปาเป็นทำในพันใหญ่เพื่อนทุกคนเลย นะรถเขาอยู่เทิงนี่ ก็ สิได้เดินทางกลับบ้านน่าจะทัน อันมือทิมมันเขาเจ้าสี่มือตอนค่อยเอามานะทุกคน ก็น่าจะทันนะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันตูมในพันใหญ่ทุกคน มาฮอดแขมในพันใหญ่เพื่อนเลยทุกคนนะ น้องมาในพานเพื่อก็มีมือโอ้กินข้าวสิเด้อใช่แบบนี้นะ ข้าวก็ไม่ได้เอามาเฮ้อ ในผ่านพันเมื่อแต่ว่านี้ทุกคน แต่น้องมาเนี่ยไม่ได้มือ ว่าเชียวเอาเครื่องมาไว้อยู่นี่นะ ไปเมื่อบ้านบัดนี้ ก็สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ทุกคนเอาเครื่องมาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเสียวเครื่องขึ้นไว้ ไว้ทึ่งนี่ สิได้โต๊ะโต๊ะตันไว้ทุกคนเลย บ่เมื่อบ่ ไปได้มีเขาเฮ้อได้ ฮะมานี้เราสิเดินทางกลับทุกคนนี่ก็เยอะสวยเติบเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็สิขอปิดไว้เช่นนี้ทุกคนขอขอบคุณขอบใจนำบรรดาท่านที่มาติดตามและก็รับชมนะ เดี๋ยวรอลุ้นคลิปต่อไปทุกคนเลย สบายดี